เดี๋ยวเจอสามดาบยุคเก่าปาดไปแล้ว นี่ไงได้หนึ่งคิวอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง นี่ไงมงหัวเลยวะเฮ้ย นี่ไง อือหือ combo แตกไปนัดเดียวนัดเดียว นัดเดียวโอ้โหโคตรแม่นมงไปหัวแตก นี่ไงโอ้ย เฮ้ย นี่มันควันนี่ว่า เห็นควันแล้วนึกถึง Smokebux ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และจำหน่ายไก่ตันและยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับ และก็รับกดผล game pass เนี่ย rate สิบห้า เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย Kaws Bux ร้านบริการกดผลและ game pass rate สิบห้า และเท่านั้นยังไม่พอยังมีรับกดของ limited ด้วยนะครับ ก็ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับ อย่าลืมไปใช้บริการด้วยลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ เฮ้ยผมแม่งโคตรอยากอัดคลิปตอนดึกเลยเว้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะตีหนึ่งสิบห้านาทีเนี่ยแหละประมาณนี้นะ คือผมแบบว่าโคตรอยากอัดคลิปเลย แต่แบบว่าก็เกรงใจด้วยนะ เพราะว่ามันแบบเสียงดังไม่ได้ แต่ก็จะพยายามอัดแล้วกันนะ เพราะผมแบบมี feel อัดตอนกลางคืนมากกว่าอัดตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าแบบตอนเช้าหรือช่วงบ่ายอะไรแบบเนี้ยมันร้อนนะ คือมันร้อนมาก แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันเงียบแล้วก็แบบเย็นๆด้วยนะ ชิวๆอ่ะสบายๆอ่ะอัดคลิปได้นะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะมาเล่นดาบที่ผมแบบไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยเอาออกมาเล่นเลย ผมแบบว่าทำทำดาบได้ปุ๊บแล้วไม่เคยเอาออกมาใช้ล่าค่าหัวเลยนะมันก็คือสามดาบนั่นเองนะนี่ เดี๋ยวพี่จะเอาสามดาบมาล่าค่าหัวก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่เลย Two Triple Katana ก็เป็นระดับ mythical เลยนะ เมื่อก่อนผมจะบอกว่าดาบเนี่ยแม่งโคตรฮิตเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่เล่นนะ ผมเปิดมาเนี่ยผมเล่นซูซุยเลยนะ เพราะว่าผมแบบคือซูซุยมันเร็วอะอะไรประมาณนี้ผมชอบมากกว่านะ แต่สามดาบอันนี้นี่แบบ มันเคยเป็นดาบที่ฮิตอะเออ ก่อนที่จะแบบเป็นแยกออกมาซูซุยอีกทีนะโอเคก็คลิปนี้พี่ขอหนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมก็คลิปที่แล้วผมพูดไปว่าขอคนละหนึ่งร้อยไลค์ใช่ไหม ขอคนละหนึ่งร้อยไลค์อ่ะคลิปนี้พี่ขอคนละสองร้อยไลค์ ก็มึงก็ไปสมัครเมลมานะครับสองร้อยอีเมลแล้วก็มากดไลค์ช่องพี่นะมีมีน้องคนนึงคอมเมนต์ว่าแบบว่าให้ผมไปเล่นสามดาบนะครับเอาจริงถ้าเกิดไม่น้องคนนั้นไม่คอมเมนต์เนี่ยก็คือกูจำไม่ได้นะครับกูนึกไม่ออก ก็คือลืมอ่ะ เฮ้ยนายเราขอแจมด้วยนายมา เดี๋ยวเจอสามดาบยุคเก่าปาดไปแล้วนี่ไงได้หนึ่งคิวอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง มาดิครับ มันอาจจะเล่นค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะสมัยนี้ของโกงเยอะนะเมื่อก่อนของโกงไม่เยอะนี่ไงโดนอีกนั้นหนึ่งแตกอีกนั้นหนึ่งแตกนะ อีกนั้นหนึ่งไปหวันโอ้ยเชี่ยโคตรแหลกไอ้สัสเอ้ยเกมแม่งก็กากเกิน เอาตัวไหนวะ เออโดนไหมเอาไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยอย่านะอย่าโดนรัดก็พออย่าโดนรัดก็พอไอ้เหี้ยไม่โดนอีกหรอ เกินไปปะ นี่ไงมงหัวแตกไปดิไอ้หนูเอาปะมาน้อง ครับน้องเอาเฮ้ย อ่าเล่นปืนอ่าฮะยิงสะกิดไข่พี่บางอาจสะกิดไข่ อืมนี่ไง อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหไม่เป็นไรครับคุ้มอยู่คุ้มอยู่ คุ้มอยู่นะน้อง มันไม่เหมือนซูซุยเลยว่ะ แต่อันนี้ก็คือผมว่า hitbox มันค่อนข้างกว้างนะผมเห็นว่าตอนนั้นมัน buff มาด้วยนะไอ้สามดาบเนี่ยคือมัน buff มาด้วยนะมันก็เลยแบบอาจจะแรงขึ้นบ้างหรือไม่แน่ใจว่าแรงขึ้นบ้างหรือ skill กว้างขึ้นนะ โอ้ยทำไมกูใช้ไม่โดนเลยวะเฮ้ย นี่ไง อือหือ combo แตกไปครับได้มาหกพันเหมือนกูฆ่าไก่แล้วอ่ามามามาดิครับน้อง เอ็งอยากมีเหลืองกับพี่เหรอ อืมเอ็งรู้ไหมเอ็งกำลังสะกิดไข่แมวเอาเฮ้ยไม่เปิด พี วี พี วะ ไอ้หนูทำไมไม่เปิด พี วี พี เสียทรงเลยเมื่อกี้นี้ เอาเฮ้ยอ่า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 ลุมกูละหนึ่งลุมกูละหนึ่ง นะครับนี่อ้าวไอ้เหี้ยจะดูแบบเท่ๆ จะดูแบบเท่ๆ เฮ้ยทำไมไม่โดนวะนี่ไงโดนสักทีนี่ เอาไปกินป๊อบอืมไอ้เวนี่แม่งกระลุมกูเฮ้ยเอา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 ไม่ใช่แล้ว มาครับน้อง อ่าโดนครับ เออตายไหมตายไหมตายไหมอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว นัดเดียวโอ้โหโคตรแม่นผมนี่แม่งเทพเจ้าแห่งการมงจริงๆว่ะ เฮ้ยมาถึงก็เปิดได้หลายคิวแล้วเหรอโอ้โหคลิปนี้พี่ขอคนละสองร้อยไลค์เลยแล้วกันนะไปสมัครอีเมลมาสองร้อยอีเมล เพื่อพี่เอ็งทำเพื่อพี่ได้ไหม เอฟ ซี พี่เอ็งทำเพื่อพี่ได้ไหมน้องมงไปหัวแตก นี่ไงโอ้ย เฮ้ยปกติผมไม่ตึงขนาดนี้นะหรือว่าสามดาบนี้มันเหมาะกับผมวะ อืม หรือว่าซูซุยมันไม่เหมาะกับผมแล้วผมต้องเล่นแบบควบคู่กันสามดาบทั้งชิซุยวันโดแล้วก็อะไรนะอีกดาบหนึ่งมันชื่ออะไรนะ ซังไดเออซังได มา น้องเอาปะ โอ้ยแหลก โอ้ผลมืด มาดิครับมา เฮ้ยเหมือนเขาจะเอาผมเรื่อยๆเลยแต่ว่ามันโคตรแหลกเลยนะครับ เพราะมันแบบ โอ้ยเคน โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า จะกี่ตัวก็ได้หมดครับตอนเนี้ย นี่ไงหัวแตกไปสามทับสามชิวๆนะน้องโอ้โอ้ ดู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  โอ้ไม่โดนว่ะอืมผลมืดมันยิ่งแหลกอยู่นะน้อง ปาไป โอ้โหทำไมมันเบาจังวะหกร้อยเองหรอบัฟตั้งสามสิบเอ็มทำไมมันเข้าแค่หกร้อยเองอ่ะ พี่ไม่เข้าใจครับ เฮ้ยโมเฮ้ยเฮ้ยลุมกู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  ปรับแหลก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 เพราะมันใช้ผลมืดนะครับทุกคน โอ้ยหม่งไม่โดน โอ้ยขอคนละหนึ่งร้อยไลค์เอ้ยไม่ใช่ขอคนละสองร้อยไลค์พี่บอกไปแล้วขอคนละสองร้อยไลค์อืม เน้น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  เน้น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 ตายพี่ดีตายพี่ดี มาน้องมามาสู้กับพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะเป็นคู่แข่งให้เองเองเชื่อโคตรแรกเลยแม่งเล่นผลมืดกัน อืม นัวนัวครับนัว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  เฮ้ยเหี้ยเผาปลานี่ว่ะเฮ้ยดูสองต่อเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอือหืออือหือ เออ เฮ้ยดูดักไอ้เชี่ยดูดักไม่ได้ เอ้ยสวยดิ อืมนี่ไงเต็มเต็มแตกครับโอ้โห ผมได้ค่าหัวแล้วนี่หว่าสนามประลองนี้พี่ขอวินนะครับ มาครับเอาก็มาตรงนี้ โอ้ยเชี่ยอะไร ถ้าน้องเสนอพี่ก็พร้อมที่จะสนองนี่ไงนี่ไง ป๊อป เอา ไปไหนอะโดนครับ โอ้ เชี่ยแลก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 สั้นเลย นี่ไงปาดไปก่อนเลยแล้วกันนี่นี่เคนแตกมุ้ยเคนแตกโอ้โหแหลกสัตว์ ผมว่ามันก็ดูโดนง่ายดีนะไอ้ skill พายุเนี่ย แต่บางทีก็แบบมันมันก็แอบไม่โดนนะเอ้าทำไมไม่โดนวะมงโดนไปทีนึง เอ้ยโดนว่ะ โอ้โหไม่ถึง โอ้ยแหลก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 มัน โอ้โหเหี้ยโคตรเบาเลยมันเปิดเผาทีมันอย่างเบา โอ้ โอ้ยร้องไม่ได้ อยู่นี่ดิน้องพี่ตีไม่โดนไอ้เหี้ยมันโคตรแหลก นี่ไงโซติดตัวโชว์โชว์ไปหนึ่ง step นี่ไงแตกไปดี โอ้โหโซติดตัวแบบเท่ๆเมื่อกี้นี้ หล่อไหมน้องเมื่อกี้นี้พี่แบบว่าเหมาะเหมาะกับการเป็นไฮไลท์ได้เลยนะโคตรเท่นะโหคลิปนี้ผมได้คิวอย่างเยอะแบบว่าเก็บหมดเลยนะใครเข้ามาคือผมเก็บเรียบเลยอะแบบว่าไม่ตายเลยอะตาเนี้ยโอ้โหตึงจัดไอเปอร์มันโคตรตึงก็คลิปนี้พี่ขอคนละสองร้อยไลค์นะครับกดไลค์มาเลยสมัครอีเมลมา
เอาอีเมลแม่มาก็ได้อีเมลพ่อแม่มาอีเมลปู่ย่าตายายอะไรพวกนี้เอามาให้หมดเลยเอามากดไลค์ช่องพี่นะครับ
เอามากดไลค์ช่องพี่นะครับทำอะไรกันไอ้หนู ปับ ปับ มาดิ หนีไปไหนก็ไม่รอดหรอก หนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกครับ หนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกหนีไปไหนก็ไม่รอด โอ้ย จะหนีไปไหนครับเจ้าหนู เหยื่อเหยื่อรายสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เหยื่อรายสุดท้าย ไอ้น้อย มาให้พี่ปิดคลิปดีๆเถอะเฮ้ยถ้าพี่ไม่ฆ่าเองพี่ปิดคลิปไม่ได้นะเว้ย พี่ใจจะขาดพี่ใจจะขาด พี่ไม่ไหวจริง พี่ใจจะขาดนี่ไงขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะโอ้โหร่างสลายเลยทำความสะอาดศพก่อนอืมสะอาดแล้วเรียบร้อย <laughs> ขอโทษนะขอโทษขอโทษโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยคลิปนี้ขอคนละสองร้อยไลค์ผมบอกไปแล้วนะครับไอ้เชี่ยกูพูดหลายรอบมากเลยนะแต่ว่าก็ใครอยากให้ผมเล่นดาบอะไรหรือเล่นผลอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับโอเคทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันคลิปนี้พี่ขอคนละสองร้อยไลค์นะครับไปแล้วบ๊ายบาย